สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะครับเหมือนเดิมนะครับสาระน้อยๆนะฮะโมเยอะๆนะครับสนับสนุนโดยกาแฟคุณสยามกาแฟสำหรับท่านชาย <laughs> กดที่ตะกร้าได้เลยนะเพื่อนพี่น้องนะครับอ้าว นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ เดี๋ยว ลงกล้องก่อน ลงกล้องก่อนนะฮะ ลงกล้องก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่ามันแสงมันสะท้อนนะครับ ฟึบ เห็นไหม อืม ฟับ นี่นะฮะอ๋อไม่เห็นเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาแบบไม่ต้องลงก็ได้มั้งหลวงพ่อเคลือบนะครับหลวงพ่อเคลือบ วัดป่าศรัทธาธรรม โอเค เอาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวง เหรียญหลวงพ่อเคลือบนะฮะเหรียญหลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดี่นั่นแหละแต่ว่าอันนี้ออกที่วัด วัดป่าศรัทธาธรรมนะฮะลานสักอุทัยธานีแล้วก็ระบุไว้ด้วยว่า รุ่นหนึ่ง นะฮะรุ่นหนึ่ง อุ้ยดีใจหมดเลยนึกว่าจะได้เหรียญรุ่นแรกนะครับที่ระลึกในใน ที่ระลึกสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับ รุ่นหนึ่งด้วยนะครับดีใจนึกว่าจะได้เหรียญรุ่นแรกนะครับพอพลิกไปพลิกมานะด้านหลังนะหลวงพ่อหนู วัดป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี นะครับก็ หลวง พ่อเคลือบนะอันนี้น่าจะเป็นหลวง ไปอ่านดูในการจัดสร้างเนี่ยนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเคลือบเนี่ยนะฮะมีการสร้างหลายวัดนะครับเนื่องด้วยว่าหลวงพ่อเคลือบเนี่ย นะครับหลวงพ่อเคลือบเนี่ย เป็นเกจิเก่า แห่งจังหวัดอุทัยธานี นะครับเกจิเก่านะครับหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์นะครับ วัตถุมงคลที่ทันท่านเขาบอกก็มีแค่ตะกรุดกับภาพถ่ายถ้าอย่างอื่นก็ไม่ทันว่ากันอย่างนั้นนะครับอันนี้เราคนนอกพื้นที่ก็ไม่ทราบ อะไรชัดเจนแต่ก็แต่ก็ไปอ่านข้อมูลมาได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ วัตถุมงคลนะครับที่รับความนิยมนะครับก็จะเป็น ถ้าประเภทเหรียญนะ ประเภทเหรียญนะไม่ทันหรอกออกปีสองห้าหนึ่งห้านะครับก็ อ่าเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งห้าจะได้รับความนิยม นะครับเขาว่ากันอย่างนั้นแล้วก็ออก มีวัตถุมงคลที่ออกย้อนหลังมานะวัดกระดี่นอกวัดกระดี่ในอะไรอย่างเงี้ยวัดอย่างอื่นก็ มีการจัดสร้างแล้วก็ ออกมาหลายวัดเหมือนกันอันนี้ออกที่วัด วัดป่าศรัทธาธรรม นะครับ จังหวัดอุทัยธานีรุ่นหนึ่งน่าจะสร้างโดยรุ่นหนึ่งนั่นแหละนะน่าจะน่าจะสร้างโดยนะจะสร้างโดยหลวงพ่อหนูนี่แหละวัดป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีนะครับ หรือ นะฮะ อืม ส่วนเออส่วนพศเนี่ยเขาไม่ได้ระบุนะครับผมก็ไม่ได้ค้นไปลึกอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่าเนื้อหาอย่างนี้ก็เป็นพระใหม่ๆนั่นแหละนะฮะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่ ย้อนยุคต่างๆส่วนมากก็ไม่ทันหรอกนะฮะ ต่างก็มีประสบการณ์นะครับโดยเฉพาะในเรื่อง เขาเรียกอะไร ประสบการณ์ทางด้านต่างๆนะครับครบเครื่องนะเพราะว่าท่านเป็นเขาเรียกเป็นพระโบราณแล้วก็เป็นพระ ที่มีวาจาสิทธิ์เวลาลูกศิษย์ลูกหาจะไป ขอพรหรือบนบานศาลกล่าวอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเขาบอกว่าบนบานได้นะแม้กระทั่งเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ทันท่านใครที่มีวัตถุมงคลนะ นะครับของท่านนะ นะครับที่ย้อนยุคต่างๆเนี่ยนะว่าบนบานศาลกล่าวก็ก็เรียกว่าก็ ก็ประสบความสำเร็จดีเหมือนกันนะครับผมอย่างนั้นเนี่ย นะครับสายหรือลูกศิษย์ลูกหานะสายที่ศรัทธาหลวงพ่อเคลือบก็เลยมีการสร้างย้อนยุคกันอยู่ หลายพิธีหลายวาระหลายหลายวาระอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เขาเรียกอะไรลง เขาเรียกก็มีในข้อมูลอยู่นะแต่ว่าเขาก็ไม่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 ลงข้อมูลเยอะว่าพิธีการจัดสร้าง อะไรยังไงเนื่องว่าด้วยเนื่องด้วยว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ยังไม่ได้รับความนิยมนะครับยังไม่ได้รับความนิยมมากเพราะว่า น่าจะสร้างเยอะนั่นแหละนะสร้างหลายวัดแล้วก็คนก็มีทางเลือกเยอะนะครับมีตัวเลือกเยอะก็เลยมาไม่ได้มีใครลงข้อมูลเนื่องด้วยว่า ยังไม่ได้รับความนิยมนั่นแหละราคาก็ไม่ได้มีราคานะครับสิบ ยี่สิบบาทสามสิบบาทไม่เกินเนี้ยนะลงประมูลก็เริ่มเคาะตั้งแต่ยี่สิบบาท อะไรประมาณนั้นน่ะ นะครับมันก็เป็นวัตถุมงคลที่ เขาเรียกอะไร เป็นย้อนยุคเนาะอย่าพูดยากหน่อยนะครับย้อนยุคก็ทำหลายวัดด้วยก็ไม่รู้ว่าเขาจะนิยมกันรุ่นไหนเอาเป็นว่าใครที่มีความศรัทธา นะครับของ หลวงพ่อเคลือบนะฮะก็ก็สามารถที่จะแขวนบูชาได้เพราะว่าตามข้อมูลเขาว่าส่วนมากที่มีประสบการณ์ก็มีแต่เหรียญมีแต่เหรียญในย้อนยุคนั่นแหละเออมีแต่เหรียญอะไรนะ ที่มีประสบการณ์เหมือนกันเนี่ยเหรียญย้อนยุคก็มีประสบการณ์อยู่เหมือนกันเออประมาณนั้นนะครับผม ก็ ส่วนจะแบบจะคาดว่าในอนาคตจะ ราคาจะขยับไหมความนิยมจะเพิ่มขึ้นไหมอันนี้ก็ไม่ไม่สามารถ ระบุได้เนื่องด้วยว่าเป็นเป็นพระเครื่องที่ทำย้อนยุคต่างๆก็ส่วนมากก็อย่างว่าแหละเนาะ นะครับถ้าไม่ใช่พระเกจิแบบ คือแบบว่าถ้าไม่ใช่พระหลักพระหลักก็คือพระที่คนรู้จักทั่วไป คนนิยมกันทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันก็ คาดเดาได้ยากนะถ้าเป็นย้อนยุคเนาะถ้าถ้าเป็นเหรียญที่ทันอย่างเงี้ยอย่างเหรียญรุ่นหนึ่งหลายๆเกจิคณาจารย์ก็มี อาจเออก็มี มีมีสิทธิ์นะที่จะ ได้รับความนิยมในอนาคตถ้าเป็นเหรียญที่ทันทุกเกจินั่นแหละถ้าเป็นรุ่นหนึ่งอ่ะแม้กระทั่งสร้างใหม่ๆอ่ะ แม้กระทั่งสร้างใหม่ๆถ้าเป็นรุ่นหนึ่งก็ในอนาคตก็ มีโอกาสนะแต่ถ้าเป็นย้อนยุคเนี่ย นะย้อนยุคก็ต้องมาดูปีพศมาดูวาระในการจัดสร้างด้วยมาดูรูปแบบ ในรูปแบบความสวยงามด้วยแล้วก็ หลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างสำหรับพระย้อนยุคนะนะครับผมก็ เดายากแต่ว่าถ้าเราศรัทธานะฮะเราก็สามารถที่จะแขวนได้นะครับอันนี้เช่ามาแขวน นะฮะก็ไม่ต้องไปพะวงเรื่องราคาเรื่องอะไรนะครับเราศรัทธาแล้วก็แขวนศรัทธาองค์ไหนแล้วก็แขวนองค์นั้นแหละนะครับสำหรับพระเกจิเนาะ นะครับผม โอเคนะครับคงไม่มีอะไรมากนะครับใครมีเหรียญแบบนี้ก็ ไม่ต้องตกใจนะว่ารุ่นหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องอดีใจนะว่ารุ่นหนึ่งทันหลวงพ่อเคลือบแน่ๆนะฮะอันนี้ก็ไม่ทันนะครับหรือไม่ทันหรือประเภทเหรียญต่างๆก็ไม่ทันนะครับผม ก็ข้อมูลเขาก็บอกเล่ามาประมาณนี้นะครับผมคง ของเก๊มีไหมก็ไม่น่าจะมีเพราะว่าของแท้ก็ยังไม่มีราคาไม่รู้เขาจะเก๊ทำไมเนาะนะครับผมเอ้าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับกระไหลทองเนื้อทองแดงแล้วเคลือบทองก็เรียกกระไหลทอง ไม่ใช่ทองคำนะเนื้อกระไหลทอง ประมาณนั้นนะครับเอ้าสุดท้ายนะครับท้ายสุด นะครับกาแฟคุณสยามกาแฟสำหรับท่านชายกาแฟอาราบิก้านำเข้าจากบราซิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ แร่ธาตุโปรตีนนะครับบำรุงร่างกายนะครับ บำรุง ฮอร์โมนเพศชายนะครับใครที่เขาเรียกอะไรนะ เตะปี๊บไม่ดังเตะกระมังไม่กระเด็นกำลังวังชาเริ่มถดถอยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับกาแฟ คุณสยามกาแฟสำหรับท่านชายนะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับนี่ดูสารอาหารก่อนเยอะไหม นะฮะนี่ นะครับผม อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆนั่นแหละนะครับบำรุงร่างกายให้เรามีความกระปี้กระเป๋ามีความสดชื่นที่จะไปเดิน จรยุทธ์โต๊ะแดง <laughs> ในสนามต่างๆแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมของเราด้วยนี่แหละการจิบกาแฟ เช้าๆนะครับเพื่อ นะครับให้เราเนี่ยนะฮะ เรียกหูตา หูตาแจ้งตาสว่างมีกำลังวังชาที่ดีนะเวลาไปเดินสนาม นะฮะ จะได้ไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะ มีความชัดเจนในการส่องขุนส่อง <laughs> ขุนส่องจรยุทธ์โต๊ะแดงเนาะนะครับกำลังวังชาที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะสุดท้าย ท้ายสุดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดตะกร้าสินค้าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ